เป็นงี้อ่ะทำไมเป็นงี้อ่ะ ฮะ ทำไมเป็นงี้อ่ะ ไหนดูดิ ฮะทำไมเป็นงี้อ่ะ มาทำไมเป็นไร เป็นไรมากปะเนี่ย เป็นไรมากเปล่า ยื่นเข้ามา <laughs> ยื่นเข้ามาทำไมขนาดนั้นยื่นทำไมใครขนาดนั้น ฮะ เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย ไหนเป็นอะไรเป็นอะไร ต้องการอะไรอีกก็ให้ไปแล้วจะเอาอะไรอีก ขนมกินไปตั้งเยอะนี่ ฮะเอาอะไรคะ เอาอะไรคะน้องต้องการอะไรคะ เนี่ยน้องต้องการอะไร เอามาจะกินอะไรไปหยิบมา ไปหยิบมา ได้ไหมค่อยๆหยิบอึ๊บ ค่อยๆหยิบเก่งค่ะอ่ะมา เสร็จแล้วก็ไปนอนแล้วนะคะ ไม่ให้กวนแล้วนะคะ อ่ะนั่งลงดีๆนั่งดีๆแล้วก็คอยดีๆค่ะ คอยก่อน อีกอันสุดท้ายนะแล้วก็หมดเวลาแล้วนะ เจ้าบอกเคี้ยวเลยอ่ะอีหล่ะ พอแล้วนะ ทำไมมันไม่โฟกัส โฟกัสสิโฟกัสสิ อะไรจะขนาดนั้นเขื่อนน่ะ โอ้โห คอยก่อน แม่หยิบแป๊บหนึ่งให้มันเล็กๆก่อน อ่ะ เดี๋ยวบี้ให้ เดี๋ยวอ่ะ ไป โอเคนะ ไม่ต้องเลียขาน้ำลายแกทั้งนั้นเนี่ย ไปเลยเข้าที่นอนไปเลยไม่ต้องไปหยิบมาถุงมันหล่นไม่ต้องไปยุ่ง อ่ะหยิบมาให้แม่เก็บหยิบมาให้แม่เก็บงั้นน่ะ เอามาให้แม่เก็บเอามาให้แม่เก็บ กาไป น้องไปนอนได้เก็บแล้วไปเข้าที่โอเค